เล่น TikTok ได้เงิน EP 3
30 นาทีนะคะ คราวนี้ เราก็มาดูนะคะคลิป
ทำไมอ่ะก็จะ
เลื่อนไปดูคลิป 30 นาทีนะคะ คลิปที่เราชอบนะคะ เราก็มาเช็คดูนะคะเสร็จภารกิจนะคะ รวมคะแนนทั้งหมดคะแนนของ user ใหม่นะคะ ก็จะได้ 46,200 คะแนนนะคะ ก็เท่ากับ 4 บาทนะคะ 62 สตางค์นะคะ ก็คือทำภารกิจเสร็จทุกอย่างนะคะ เสร็จทุกอย่างนะคะ ทั้งโพสต์แชร์นะคะ และก็ดูคลิปให้ครบนะคะ ก็จะได้ภารกิจก็จะได้ตามนี้นะคะถ้าเราจะกดนะคะ เราสามารถเบิกได้นะคะ3เหรียญเลยนะคะ สามารถเบิก3 บาทค่ะ เราสามารถเบิกได้3 บาทนะคะ ก็ถ้าเราทำการถอนนะคะ เขาก็จะให้เราถอนไปที่ True Money นะคะ เราสามารถถอนไปได้ที่ True Money นะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวครูฟ้ามาแบ่งปันอีกทีนึงนะคะ แต่ก็อันนี้นะคะก็คือของ User ที่ของเรา User เดิมของเรานะคะ ช่องเดิมของเราที่เราเชิญนะคะอย่างครูฟ้ามี2 User ใช่ไหมคะ ก็ User 1ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นของญาติพี่น้องเราใช่ไหมคะ3 วันแล้วก็ได้ 280,000สำหรับอันนี้ก็เป็น User ที่ครูฟ้าสร้างขึ้นนะคะ ที่ อีกเครื่องหนึ่งที่ยังไม่เคยใช้เบอร์โทรและก็ไลน์นะคะ <coughs> เครื่องนี้ครูฟ้าก็เชื่อมใหม่นะคะ ก็จะได้นะคะ คะแนนเมื่อวานนี้ ก็คือ 100,000 คะแนนนะคะ สำหรับ user นี้นะคะ ก็นะคะ ก็ได้คะแนนรวมนะคะสำหรับคนที่เชิญ นะคะ แล้วอันนี้สำหรับอันนี้ก็ถ้าจะถอนก็ได้เหมือนกัน ถอน step แรกนะคะ ก็ 15 บาทนะคะ step แรก 15 บาท เขาจะมีให้เรานะว่า 15 บาท ครั้งแรกถอนครั้งแรกจะได้ 15 บาทเข้า True Wallet นะคะ True Money นะคะ นี่นะคะก็คือ เราได้จริงและ อย่างบัญชี เพราะว่าของครูฟ้าบัญชีนี้ก็เบิกไปแล้ว3 บาทนะคะ อย่างบัญชีนี้เบิกไปแล้ว3 บาทนะ ก็คือเราเบิกแล้วได้จริงแล้วนะคะสำหรับบัญชีนี้นะ โอเค ก็คือเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางสำหรับใครที่มีโทรศัพท์หลายเครื่องนะคะ ใครที่มีโทรศัพท์หลายเครื่องนะคะ และยังไม่ได้โหลด TikTok นะคะ เปลี่ยนเบอร์โทรนะคะ เหมือนเรามีเบอร์โทรเยอะ เราสามารถเชื่อมต่อกับเบอร์โทร เบอร์ที่เรายังไม่เคยเชื่อมเลยได้เลยนะคะ หรือเป็นเฟซเป็นไลน์นะคะ ก็จะได้ ทุกเครื่องนะคะ คือโทรศัพท์เครื่องหนึ่งสามารถนะคะ แยกเป็น user หนึ่งได้เลยนะคะ โอเคนะคะ
ใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ